สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เขารับชมทุกทุกท่านครับ ครับพอๆกันในเสาร์วันพุธที่สิบธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเสี่ยสอนนกเขาใหญ่เมืองละเกินครับเป็นช่องที่พาพี่พี่น้องมาหาตอนนกเขาครับ ครับสำหรับวันนี้ครับออกมาแต่เช้าครับมาแถวๆบ้านนี่แหละครับ พอดีหน้าเพิ่นว่าโซนนี้มีนกป่าห้องหลายคันหลายครับก็ลองเอาเจ้า แต้มครับเอาเจ้าแต้มลองมาเบิ่งครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก่อนลมสีมาครับนกเขาก็มีห้องอยู่สามสี่ตัวครับ ก็สิลองนำนก ขึ้นต้นไม้ลองเบิ่งครับ จังใดก็มารอติดตามชมน้ำกันครับ นี่ครับต้นมันม่วงกับต้นดูใหญ่นี่ครับ เขามาคู่นี่สองตัวแล้วครับนี่ แต่มันเป็นต้นดูใหญ่นะครับ วันนี้นกปลาห้าวหาวครับตีแต่ไรดีดี ครับต้นที่ใส่ยอมไว้ปลายนะครับ แต่ตัวนี้กล้าเขาร่วมกันมีรุ่นเลยละครับนั่น ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งครับนั่น ผลกับตัวหนึ่ง หลังปลายุค่า มันหาต้นไม้เหมาะเหมาะบ่ได้ค่อยได้ครับนี่ แต่ว่านกมีครับแต่ต้นไม้เหมาะที่ใส่นั่นบ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมี ก็มาลุ้นครับนกปลาสิเข้าบ่ต้นบ่เหมาะนะครับพี่น้องย้ำว่าต้นบ่เหมาะครับ ครับยองไว้ปลายนะ ครับลองเบิ่งครับ นี่ครับนกปลาเป็นสไตล์คู่อยู่ต้นเจ้าของครับนี่ บ่เข้าต้นนกต่อแล้วครับนี่ คู่อยู่ต้นไปต้นมันครับ บัดต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่บัดครับ ต้นไม้ใหญ่ครับ มีต้นไม้ใหญ่ อยู่ต้นหวงต้นใหญ่ครับ ต้นบ่เหมาะ ก็เป็นหอมที่ปันปานมาเล่นบ่อยพร้อมแล้วครับแบบนี้ต้นแบบนี้ ไม้นี่ สิลองใหญ่ไม้แล้วพี่น้อง นกหลายอยู่ดอกแต่ว่า ก็บ่ยอมเข้าร่วมต้นครับ อยู่ต้นพางซะส่วนหลาย ครับ ลองใหญ่ต้นครับ ว่ามองต้นนั้นมันต้นบ่เหมาะครับ เห็นเห็นเสียงนกห้องครับเสียงใหญ่อย่างนี้ครับนี่ ต้นที่เล็กนี่ครับ ลองมาใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง งามๆนี่ นี่ครับต้นสีใสครับงามๆนี่ลองเบิ่งครับ ถ้าผมมีหมดก็ขึ้นเลยละครับต้นนี้ต้นนี้ เป็นป่าอ้อยน้อยนะครับป่าอ้อยห้าง กลับมาเบิ่ง ต้นที่สองครับ นกปลาสิเข้ามาสู่มาเล่นบ่ แต่อยากแต้มตอนนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าคึกแล้วครับตัวแต้ม ต้นได้ก็เฮ็ดแล้ว งานเป็นเป็นช่วงขาลงครับพี่น้อง ครับลองหาหาใส่ครับถ้าว่ามีหมดก็ใส่ต้นนี้นะครับเหมาะเหมาะครับต้นนี้ ก็อย่ามีหมดเด้อนกในเล่นในสูงเด้อ เดี๋ยวแต้มจะเฮ็ดเอานกเนี่ย ครับมาเรารุ่นน้ำกันครับพี่น้อง หางานใส่นะครับ เอาครับตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้าฟอร์มแล้วครับจ้าวแต้มครับวางสาวปุ๊บ เหียกเลยครับ นะครับจะเป็นไงครับวางสาวปุ๊บเหียกเลยเด้อ นกปลาอยู่ใกล้นะครับ มันครับนกปลาสิเขาบ่จะแต้มเสียเอานกปลาเขามาได้บ่ครับ ถือว่าเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเขาที่เขาทางเพิ่นแล้วครับช่วงนี้ ถึงฤดูกาลของเพิ่นแล้วครับ ครับฐานนกเขารวมกับเสีย ทายให้พี่น้องได้ดูอีกรอบนึงนะครับเด้อ ตอนนี้จะแต่งกำลังขันโยนนะครับนกปลาก็อยู่ใกล้แล้วครับแต่นกปลาบ้านเขามาไกลอยู่ครับ บ้านเขาห้อมต้นห้อมยังอยู่ ห้องอยู่ต้นไผ่ต้นมันนะครับตอนนี้ ยางตำนกปลาก็มีสามตัวแล้วครับอยู่นี่ ครับ มีเสียงกลางเสียงน้อยตัวนึงมีเสียงอยู่ข้างใต้ครับ แต่ก็บ่มีตัวใดเขามารวมเขามาสู่ครับตอนนี้ขันโยนใส่กันห้อมๆอยู่ ครับเบิ่งไปเลยครับพี่น้อง จะเป็นยังไงเขามาสู่มาเล่นบ่ครับ จะเตรียมนาเสียนกปลาเข้ามาอยู่แถวๆนี้นะครับ เหียกละ เรื่องวงในนี่เจ้าแต้มนี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเข้าสู่นะครับเจ้าแต้มนี่ โหดมากครับนี่ <coughs> เพราะเป็นลูกผสมครับ ผสม ผสมหนาดัง น่าจะอยู่ต้นข้างนอกครับ ถ้ารวมต้นจะแต้มเร่งแล้วครับ บ้านนี้มีเสียงนกต่อเถียงนะครับ มีแต่เสียงจะแต้มอย่างเดียวเหียก ครับยังบ้านนี้เขาครับยังบ้านนี้เขา ลุ่นไปเรื่อยครับพี่น้องลุ่นไปเรื่อย น่าจะเห็นนกป่าครับ พยายามดึงเอาอยู่ครับจ้าวแต้ม แต่นกป่าบ่ยอมเข้านะครับ ห้องอยู่ต้นเก่าๆครับบ่ยอมขยับ นี่ครับจ้าวแต้มก็ทั้งขันโยนทั้งเหียกทั้งคู่ครับก็บ่ยอมเข้า ต้นไทรถือว่าเหมาะนะครับต้นไม้ที่ใส่ไว้นี่ เอาครับ บ่ได้เล่นได้สู้ก็ ถือว่าเอามาเคาะมา เฮ็ดให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็ฮู้ว่าขึ้นต้นแล้วปั๊บก็แขนสาวกับห้องแล้วครับมันจะแต้ม เริ่มสิเข้าฟอร์มเพิ่นแล้วครับบัดนี้ พามาฟังเสียงจ้าวแต้มใกล้ๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ติดติดต้นเลยนะครับ อยู่ใกล้ต้นมันเลย อยู่ใกล้นะครับแต่ว่าไทยบ่เห็นนกนะครับบังพุ่มพอดีพอดีครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง บังยุงสิครับ ในป่าอ้อยคู่ป่าอ้อยครับพี่น้อง ครับโซนที่ผมอยู่ ครับอยู่ในผมสุบผมเลย ครับนกป่าบ่ยอมเข้า เห็นนกกระเหียกอยู่ครับแต่นกป่าบ่เข้ามาก็ต้องขันโยนหาอีกครับ บ่เข้าใกล้เลยครับนกป่าครับ ขันอยู่ห่างๆครับขันอยู่ต้นไผ่ต้นมันครับ เจ้าแต้มก็ขันอยู่หวนหวนครับเห็นนกป่าก็เหียกก็คู่ก็เล่นอยู่ครับแต่นกป่าบ่เข้ามาสู่มาเล่นครับบ่ยอมเข้ารวมตนเลย นกป่าเขาครับนกป่าเขา นกป่าเขารวมตนนะครับบินเข้ามาครับ บ่เห็นผมพอดี เบิ่งครับนกป่าสิเถียงบ่ นกป่าเขาเงียบครับเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลย ที่จะแต้มครับเงียบคู่เงียบคู่อยู่นี่ เอาครับเถียงอยู่เถียงอยู่ เถียงแล้วครับนกป่าเถียงแล้ว ล้นครับล้นพี่น้อง เจ้าแต้มนี่วงในวงในเจ้าแต้มนี่เบิดถือว่าบอกกี่ลายแล้วครับ วงในเหนียวเหนียวก็จะแต้มครับเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ยบินออก ตีกันออกครับพี่น้อง บินออก นกป่ามา นกป่าสู้แล้วครับ บางนั้นครับพี่น้อง นกป่าสู้อยู่ ตัวบินเข้ามาบ่สู้แล้วครับ ตัวบินเข้ามาบินออก แต่ว่าตัวอยู่ใกล้เข้ามาครับ ตีตะไลแล้วครับพี่น้อง ตีตะไลแล้ว โอ้ยเห็นผมซะเนาะเนาะ โอ้ยเห็นผมซะเนาะเนาะ ตีตะไลครับพี่น้อง ตีตะไลลงดินครับ นกป่าตีตะไลลงดินครับพี่น้อง สู้พ่อแท้ครับ สู้พ่อแท้ เบิ่งครับ ถ้าเป็นเขาไม่จะท้ายไหมครับพี่น้อง ลุ้นกันจักหน่อย นี่แหละครับ คือสไตล์ของเจ้าแต้มครับ การเล่นวงในของเจ้าแต้มครับนี่ การดึงนกเล่นนกเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละครับ นกป่าใจบ่ดีในกระดีดครับ ก็สิมีโยกมีอ้อยนำอยู่ครับ มีหางมีทีครับ ครับ ถ้านกป่าบ่สู้บ่เล่นเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ครับ ช้าๆลง แต่ถ้านกปูนกป่าเข้าร่วมก็สิเร่งจังหวะครับ ครับผ่อนแล้วครับ นกป่าบ่ไกลเนี่ย นกป่าหนีแล้วผ่อนแล้วครับบัดนี้ ได้เสียวครับพี่น้องได้เสียว เปลี่ยนเป็นขันโยนแล้วครับ นกป่านี้ล่ะ บ่มีลุ้นหรอกครับนกป่าออกแล้วครับพี่น้อง ขันโยนละ ถ้าลิ้นแล้วบ่มีหยุดครับจ้าวแต้ม บ่มีหยุดบ่มีย่านพร้อม โอ้ครับ นกแถวนี้เหนียวครับ ปันปันสิมาบ่อยครับ ปันปันสิมาต่อมาฝึกนกดูครับนี่ เหนียวแห้งครับ ห้องอยู่ต้นไม้ต้นมันครับทั้งห้องทั้งคู่ แต่ว่ากับบ่เขาบ่เขาร่วมต้นครับ ครับจะแต้มไว้ใส่ไว้นี่ครับนี่เหมาะอยู่นะครับต้นไทร มันย่อมเข้าใกล้เลยครับ ครับจะแต้ม ก็ถือว่ากำลังเข้าฟอร์มแล้วครับ เริ่มเข้าฟอร์มมันแล้วครับ สเต็ปของเพิ่นก็คือ ขึ้นปุ๊บ เกาะสาวปุ๊บ ห้องโลดครับ บ้านหันบ้านหันหลังให้แล้วครับ ห้องเลย นี่ก็ขึ้นสองสาวก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มสิ เข้าที่เข้าทางนะครับจะแต้ม เฮ็ดแล้วเล่นแล้วครับ ต่อไปเพิ่นก็สิเป็นตัวหนึ่งแหละครับ ที่จะไปนำกัน ครับสิน้ำนกลงแล้วครับ เหนียวแห้ง ก็ถามมาเป็นหมองฝึกนกซ้อมนกก็ถือว่าดีอยู่ครับนี่ ทำเลมาเหมาะนกหลายๆครับแต่ว่าถ้าที่จะจับเฉลยก็ ยากแน่อยู่ครับเพิ่นบ่ค่อยเข้าเล่นคนละต้นอยู่คนละต้นครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ พบกับผมครับ เสี่ยสอนนกเขาใหญ่มูลเหลือเกินครับ สำหรับวันนี้ครับ ต้องอำลาพาจากพี่น้องไปครับ พบพ้อกับผมมือไม้ไม้นานะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ